น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดนี่จ้ะเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นจะทำน้ำพริกกะปิปลาทูทอดเด้อค่ะเด้อน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องจ้าวัตถุดิบกะสิมีกะปิค่ะขาดบ่ได้เนาะน้ำพริกกะปิไอ้พริกไอ้กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดไว้นะคะเด็ดขวนไว้ค่ะพี่น้องจ้ากระเทียมก็แกะไว้แล้วเนาะค่ะเนาะมะนาว2ลูกค่ะแล้วก็มีมะเขือพวงหรือว่าบักแข้งบ้านเฮาแล้วก็พริกขี้หนูสวนไว้แต่งหน้าขาดบ่ได้กะปลาทูค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นใช้ปลาทู6ตัวนะคะเป็นปลาทูไซส์กลางๆค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดน้ำพริกกะปิปลาทูทอดค่ะพี่น้องจ้าอันดับแรกเข้าไปทอดปลาทูนำกันก่อนเลยจ้าจังสิมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะค่ะเนาะ มาจ้าแม่น้องวุ้นตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเราก็จะมาทำการทอดปลาทูก่อนเลยเด้อค่ะเด้อนี่จ้าใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า ใส่ลงหมดทุกตัวเลยนะคะ6ตัวด้วยค่ะพี่น้องจ้า เราจะทอดปลาทูไว้ก่อนนะคะทอดปลาทูพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยจ้าเด้อ ทอดปลาทูจนเหลืองสวยหมดละจ้าจังสิเอาขึ้นนะคะเนาะจังสิไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้า ทอดไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆกลับด้านไปค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะก็ได้กลับด้านปลาทูแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้รออีกฝั่งข้างล่างมันเหลืองก็สิเอาก็ขึ้นเลยเด้อค่ะเด้อนี่จ้า นี่ค่ะปลาทูของเราก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะพี่น้องจ้าอีกสักครู่ก็สิเอากระชอนมาตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะไปเตรียมกระชอนมาไว้ได้จ้า เหลืองสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะเหลืองสวยแล้วตักขึ้นเลยค่ะพี่น้องจ้าพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเอาพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยจ้ะ นี่ปลาทูทอดของเฮาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้เลย นี่จ้ะ พักปลาทูไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะพี่น้องจ้า แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิต่อเลยค่ะ พักปลาทูไว้ตรงนี้เลยค่ะ ไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิกันเลยจ้า มาค่ะ แม่น้องวุ้นปั่นเอาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทำจำนวนมากตำบ่ไหวดอกค่ะ ใส่พริกกระเทียมพริกขี้หนูสวนลงไปในโถปั่นเลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ตามด้วยมะนาว มะนาวสองลูกนะคะ บีบลงไปเลยจ้ะ สูตรแม่น้องวุ้นก็น้ำพริกกะปินี่ก็เฮ็ดน่าจะสามสี่ครั้งแล้วนะคะเนาะพี่น้อง นี่อาจจะเป็นครั้งที่ห้ามั้ง ตั้งแต่เปิดช่องมาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่อยเพราะว่าหนึ่งช่างก็มักค่ะเมนูนี่ เฮ็ดยามใดกินเทื่อเดียวบ่เคยเหลือเลยจ้ะพี่น้อง หมดเลย เพราะว่ากินดี ช่างก็มีแต่วัยรุ่นเนาะ มีแต่คนหนุ่ม นี่ค่ะ ใส่มะนาวลงไปประมาณสองลูกเด้อค่ะเด้อ ใส่มะนาวแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ บีบลงเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสประมาณ 1 ช้อนนะคะ นี่จ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง สอง สาม น้ำตาลทราย 3 ช้อนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กะปินะคะ นี่ แม่นุ่นสิใส่หมดเลยเด้อค่ะ กะปิ หนึ่ง กะปิค่ะ ใส่ลงไปในโถเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่กะปิลงไปแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ นี่ค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในโถแล้วเราก็ปิดแล้วก็เอาไปปั่นเลยจ้ะ ไปค่ะ ไปปั่นนำกันเลยจ้า มาค่ะ ปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเทแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติเลยจ้า ไปค่ะพี่น้องจ้า เฮาไปชิมเบิ่งรสชาติของน้ำพริกกะปิ เฮาไปจัดถาดไอ้ผัก จัดปลาทูทอดมาขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็จัดถาดผักแล้วก็ปลาทูทอดใส่จานไว้เสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่น้ำพริกกะปิของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาเทน้ำพริกกะปิเฮาใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีปลาทูทอด มะเขือเปราะ แล้วก็บักแตง มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักของเฮาค่ะ เทน้ำพริกกะปิลงเลยจ้า นี่ โอ้ย แต่แซ่บหลายพี่น้องนะคะ เทลงแบบนี้ชิมดูรสชาติเลยจ้ะ คนจักหน่อย ขออนุญาตชิมนะคะ โอเคแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนี่ทีเด็ดของเราใส่มะเขือพวงแล้วก็พริกขี้หนูสวนลงไปเลยค่ะ นี่ แต่งหน้าให้สวยงาม คนจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับน้ำพริกกะปิของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาทุกบ้านแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับสไครบ์ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับน้ำพริกกะปิปลาทูทอดค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ